บางทีที่ออกมาพูดก็ได้ปรึกษาช่องนะ
อืม
ก็เป็นการกระทำตามขั้นตอนที่ได้ปรึกษาช่องแล้วว่าจะได้การออกมาพูดอย่างนี้แล้วเดี๋ยวช่องจะออกมาตรการอย่างนี้
อืม อืม
คือเป็นการ รับรู้ร่วมกันกับผู้ใหญ่
แสดงว่าทางช่องก็เห็นด้วยหมดทุกอย่าง
ถูกค่ะที่ทำเนี่ยก็คือช่องเป็นคนรับทราบ
อืมหลังจากนี้ถ้ามีดาราที่แบบว่าไม่มีวินัยอีกเราจะมีมาตรการยังไงบ้างคะคือไม่ป้อนงาน
มีมาตรการยังไงก็ พี่บอกแล้วว่าถ้าใครอยากทำงานเราก็ทำด้วยถ้าสมมติว่าคนไหนที่เขาไม่อยากทำงานแล้วก็คือช่องเขามีนโยบายเขาสั่งเลยว่าให้ทำงานกับคนที่แบบว่าอยากจะทำ
อืม อืม
ให้ความร่วมมือแล้วก็ให้สร้างนักแสดงใหม่
อืม
ตอนนี้กองยังมีปัญหาเรื่องนี้อยู่ไหมคะพี่
มี
ยังมีอยู่แก้ไม่หาย
แต่ถือว่าน้อยลงไหมคะ หรือว่ามันก็ยังเหมือนเดิมเท่าเดิม
ทุกกองแหละไม่ใช่กองพี่กองเดียวหรอกมันเป็นปัญหาโลกแตก
มันเป็นสิ่งที่เราต้องยอมรับ
แต่ว่า มันเป็นสิ่งที่เราต้องยอมรับ ยอมได้ ในระดับหนึ่งแต่ถ้าสมมติละครถ่ายไปออกไปนี่ยอมไม่ได้แล้ว